มื้อนี้ผมสิพามาเฮ็ดซุบบักมี่ครับผม เฮ็ดสูตรเดียวกันบ่ครับท่านผู้ชม เฮ็ดสูตรเดียวกันบ่ มาลองเบิ่ง มาเบิ่งสูตรที่ผมเฮ็ดเด้อครับ ผมจะใส่งาขั่วพร้อมเด้ ซุบบักมี่ใส่ปลาทูครับมื้อนี้ งาขั่วหอมๆ ครับ ไปตำครับผม เข้ากันคักเด้อครับ งาขั่วกับซุบบักมี่ ตำงาแล้วก็ถั่วดินขั่วครับ ถั่วดินขั่วใหม่ๆ เอาลงไปตำคือกัน เทิงถั่วดินเทิงงาครับ ถั่วดินก็เพิ่มความมันความหอมพร้อม ตำถั่วดินตำงามุ่นแล้ว พริกแห้งขั่วใหม่ๆ ครับผม เอาลงไป ผมจะใส่เป็นพริกแห้งเด้อครับ พริกแห้งแล้วก็หัวหอมแดงครับผม ขั่วไฟคือกัน กระเทียมหน่อยหนึ่งครับ เดี๋ยวผมเอาย่างไฟมา ผมแกะส่วนที่ดำๆ มันออกก่อน หัวหอมแดงคือกันครับ ย่างไฟมาก็แกะส่วนดำๆ มันออก ลงไปตำเลยครับ ผมใส่พริกแห้งขั่วใหม่ๆ แบบนี้ ผมว่ามันหอมดีครับ อีกอย่างเข้ากันอยู่เด้กับซุบบักมี่ โอ้ กลิ่นหอมคักขนาดครับตอนนี้ เนื้อปลาทูครับผม ลงไปตำเลย เนื้อปลาทูผมต้ม เอามาต้มสุกแล้ว เอาก้างมันออกครับ ปลาทูก็ได้ ตำปลาทูครับ ตำปลาทูแล้วเอาบักมี่ลงไปเลยครับ บักมี่ที่ต้มสุกแล้วเอาลงไปตำเลยบัดนี้ นี่แหละครับ บักมี่ โอ้ มักคือกันบ่ครับ เมนูนี้ อาหารอีสานบ้านเฮาคือเก่าล่ะครับผม ตำบักมี่ ตำเครื่องให้มันเข้ากันเลยครับ เติมน้ำต้มปลาทูลงไปจักหน่อยครับผม มันแห้งเกินไปโพด ผมเติมน้ำต้มปลาทูลงไปจักหน่อย อุ้ย นี่ครับ โอ้ หอมๆ เลยครับ ซุบบักมี่มื้อนี้ เข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวมาปรุงเครื่องครับผม เดี๋ยวมาปรุงเครื่องกันเลย น้ำปลาร้าครับผม น้ำปลาร้าผมก็จะบ่ได้ใส่หลายดอกครับ ผงนัวครับ น้ำปลานิดนึง เพิ่มความหอมครับผม เพิ่มความหอมเข้าไปอีก ด้วยข้าวคั่วหอมๆ แต่งากับถั่วก็หอมแล้วครับ มาเพิ่มข้าวคั่วเข้าไปอีก หอมตื่มกันไปอีกแล้วครับผม ตำเครื่องให้มันเข้ากันจักหน่อยครับ เอาหอมลงไปครับบัดนี้ ผมจะมีต้นหอม ซี่หอม ผักหอมเปรย์ครับผม สะระแหน่พร้อมครับ เข้ากันเด้อครับ ใบสะระแหน่นี่ กับซุปหน่อไม้ โอ้ย กับซุปอันบักหมี่ โอ้ หอมๆ เลยครับเมนูนี้ เดี๋ยวจะได้มาซิมเบิ่งครับผมบัดนี้ รสชาติจะเป็นยังไง แต่ว่าความหอมนี่หอมดีอยู่ครับ มีความนัวของปลาทูพร้อมครับผม บ่ต้องปรุงหยังเพิ่มครับรอบนี้ มามามาครับบัดนี้ เข้ามากุ้ยคำใหญ่ๆ เลยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม พามาเฮ็ดซุปบักหมี่นี่แหละครับ เพื่อท่านใดอยากเฮ็ดวิธีที่ผมเฮ็ดครับ จั่งไปลองเบิ่งครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ